สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ไปผ่าปลาครับผม นะครับ อยู่ที่หมู่บ้าน หนองค้านะครับ หนองค้าโคกกรุงที่นครพนมครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับผม กำลัง ขี่รถไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ แต่เราก็ยัง หนทางถนนหนทางใช้ได้ครับ ไม่ใช่เรียบใช้ได้นะขรุขระใช้ได้ฮะ <laughs> ลงมากระทันพร้อม น้ำ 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 นี่ครับ ก็บุกป่าฝ่าดงไปครับ ด้วยความพยายามอย่างสูงฮะ ในการไปเอาปลามากินครับ โอ้โห โอ้โห ต้องเอาโฟร์วีลมานี่จังแม่น <laughs> ถึงแล้วครับผม ตอนนี้ครับ ดู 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 โอ้
จอดข้างเขาเลย จอดข้างไหน
คนก็เยอะอยู่นะ เอาตรงนี้แล้วเนี่ย
เจ้าสิลงมาพุ่นบ่ มันจะไกลพอดี มันอยากมาจอด
โอ้ อยู่พุ่น อยู่พุ่น โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดินทางมาถึงกันแล้วครับผม เก็บข้าวเก็บของครับ ดูคนเยอะอยู่เด้อ
สะพาย สะพาย
ใช้ได้อยู่ครับคน หลายคนเขาก็ลงประจำการนะครับ ไปทำที่กันละ โอ้ หนองใหญ่ใช้ได้อยู่นะ ครับ ขนข้าวขนของนะครับ
ถามว่ามาทำไม มาผ่าปลาเหรอ นี่จะขวดเหล้ามาเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ กินข้าวเช้ากันก่อนครับผม กินข้าวป่าครับ นี่เป็นบรรยากาศทั่วไปในหนองนะครับ คนเยอะอยู่นะครับ หลายอยู่เด้อคุณนะ เห็นครับ เขาจะจองห้างจองอะไรไว้ น้ำก็ไม่ลึกนะ พอดีพอดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันนะครับ พรานปลาทั้งหลายนะครับ บางคนก็กางสะดุ้งมั่ง จับจองพื้นที่กันหมดแล้วนะครับ เป็นสะดุ้งห้าง สะดุ้งซิ่งนะครับ
คันมันก็เอามาแล้วขึ้นมาแล้วบ่
ดูครับ
ทางนั้นก็ลงไป มันไม่ว่ามันบ่ได้เลิกนี่ฮันมันแน่นยัง อันนี้มันก็ลงไปแต่ตั้งมันเป็น
ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับผม พรานป่าแห่งบ้านดงโชคครับส่งเข้าประกวดครับ อันนี้คุณพยาบาลฮะส่งเข้าประกวดฮะ <laughs> จากโรงพยาบาลนครพนมฮะ ถอยเสือกใหม่อีกฮะ คืออยู่หันข้างนี้เห็นข้างนี้ บอหันข้างนึงเออเห็นซิวว่าคักหันละตรงปากฮะ <laughs> นะครับ นี่ครับห้างเราก็อยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ห้างเรา กับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ กำลังเตรียมตัวกันครับ
ได้ดังว่าอันนั้นบ่ได้ตีมัน
จัดการห้างโดย ลุงยักษ์ครับผม
ไอ้ลุงยักษ์แล้วผูกไผ่เราเคยผูก ข่อยยังว่าข่อยซี่ได้ข่อย
ไปแล้วครับ สะดุ้ง10 ศอกของเราครับ ตอนนี้ก็ เตรียมครับผมเตรียมเอา
ตัวนั้นไป
เสียบใส่ห้างครับผม
ตัวนั้นไปพุ่นเออ พูดไปตัวนั้นพุ่น เออ
ครับเอาตรงนี้แหละครับผม ที่ประจำการของเราครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปครับผมก่อนจะเริ่มยอสะดุ้งครับผมคนเยอะใช้ได้เลยฮะ
นี่เด้พี่ของเขาตัวเล็กพี่บ่
ตัวไหนอันนี้ห่างแดง
หึ
ตัวเล็กบ่หรือว่าตัวใด
ตัวนั้นมันน้อยเด้ฮะเนาะแม่นบ่
โอ้ยอันนั้นแห้งน้อยบูฮูนะแห้งน้อยน่ะ
ได้ลมอยู่ เอาทั้งปลายของเขา
เออบ่ลมกระทากเอา ไม่ขาห่าง
ใส่เสื้อให้มันหน่อย
จับมา
กินข้าวเลยแหละ
คนก็เริ่มประจำการกันแล้วครับตอนนี้
โย่ไป วางรถ เออใจเย็นๆ
เอาละครับใกล้จะพร้อมกันแล้วครับ อันนี้ก็จันใส่จันใส่ได้ฟ้าวได้ฟ้าวได้ นะครับแต่ละคนเขาประจำตำแหน่งแล้วครับเริ่มกันแล้วครับผม นะครับทางนู้นเริ่มกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงเศษๆนะครับเริ่มแล้วครับ คนเยอะมากครับผม หนองปลาแตกแน่นอนครับคนขนาดนี้ครับ
เคยดุอยู่ใส่เคยได้ป่า พ่อมึงมาบ่
โอ้โหปลากระโดด โอ้โหสะดุ้งยักษ์ครับสะดุ้งซิ่งครับผม ดู โอ้เดี๋ยวสิ ครั้งแรกนั่นแหละ ยกเธอแรกก็ได้แล้วครับผม โอ้ฝั่งนู้นดู โอ้ ปลานางนะครับนะโอ้ตัวบักใหญ่ครับ เอาได้ยายแหลมเฮ้ยเขาเอาอะไรได้ได้ไว้ได้ เอาคือบลงสักทางน่ะ <laughs> โอ้เฮกันแล้วนะพุ่น โอ้โห ไม่ครับ <laughs> หมานไม่ครับ โอ้ เหมือนจะเป็นปลานางครับผม ยายตึงฮะ สะดุ้งเยอะมากครับหนองนี้ครับ โอ้ อันอะไรเนี่ย โอ้ ปลา ปลา เบิ่งปลา ซูมให้เบิ่ง ซูมให้เบิ่ง อันนี้ซะ เออ โอ้ เบิ่งสะดุ้งไง
แบบนั้นเด้อ สะดุ้งเด้อ
นู่นนะ
บอกไงปานนั้น
โอ้ บาทละส่ำนี้ก็หลายเด้ครับนะ เป็น 10 โตเทื่อหนึ่ง ทางพุ้นอยากลงละ <laughs> ใจสิขาดแล้ว <laughs> คือบ่ว่ายน้ำลงไปรถ เออ เบิ่ง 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 <laughs> หว่านเอาห่างแล้วปะเนี่ย <laughs> แหม คนก็เป็นร้อยอยู่นะครับ เยอะนะนี่ เป็นร้อยกว่า น่าจะ 100 กว่าคน เกือบๆ 200 ได้นะ ผมว่านะ จากสายตานะครับ นี่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้มีเก็บค่าบัตรค่าอะไรนะ เป็นคนในหมู่บ้านหนองค้า โคกกุง โคกก่องนะครับ ภูตากนะครับ ละแวกแถวๆ นี้นะครับ แรมจันทร์ครับ ดูยกครั้งแรกฮะ งัดขึ้นไหม ว่างเปล่าครับครั้งแรก สะดุ้งใหม่เลยนะครับถอยมาใหม่เลยฮะ ดูนู่นเขาก็ได้อยู่นะดูนะ ดูดิก็ได้กันนะ รอบละตัวสองตัวสามตัวสัก100 รอบนี่ก็เต็มแล้วครับ เดินไปดูทางนู้นครับผม โอ้ ดีเดซะมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาแล้วมาแล้ว เดซะ ได้แล้วครับเป็นตัวใหญ่ พาเดินไปดูเรื่อยๆครับ
ได้สามตัวแล้ว ได้ปีกแล้วได้ปีกแล้ว
นับไว้ได้จักตู่
หลายเนาะ
<laughs> ล้างแหกับว่าเราเลย <laughs> ล้างแหครับ <laughs> เดี๋ยวเดินไปเดินกลับไปดูด้านนู้นครับผม ปลาขาว โอ้3ตัวเลยนั่นน่ะ
หันหน้ากูแน่ห้ามึงเลย
โอ้โหดูนู่นครับ นู่นครับ ตักเธอหนึ่ง เพียบเลยครับเอาลุดลุดลุด โอ้ ได้หลาย พู้นนะ ตักเอา ตักเอา มึงซาวพู้นแหละนะครับ ได้หลายขนาด สะดุ้งใหญ่ สะดุ้งซิ่งครับ
สะดุ้งเขามาซ้ำเดินเฮือนดาดเดินหนึ่ง
เขาเฮอะไร มันต้องมีเหตุการณ์ครับผม เห็นเขาเฮกันครับ อยู่ไสฮะ ผมก็มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นนะ คือถ้าจะวิ่งไปก็ไม่ทันนะ มันไกลมากครับ เขาเฮอะไรสักอย่าง สงสัยปลาจะกระโดดออกจากสะดุ้งครับผม น่าจะปลาใหญ่นะ ต้องมีกิจกรรมครับ ต้องมีเหตุการณ์แน่นอนครับ มีการเฮเกิดขึ้นเนี่ย หวังว่าปลาใหญ่จะเข้าสะดุ้งใกล้ๆ นะครับ จะได้ถ่ายทันนะครับ อ้าว ขาสะดุ้งหักแล้วฮะ โอ้ย กระโดด ปลาโดดออก โอ้ ได้อยู่ตัวนะฮะ กระโดดออกเมื่อกี้นี่ครับ อันนี้ได้ตัวหนึ่ง รอดไปไหนแล้วไม่รู้นะ ปลาโดดออกเมื่อกี้ครับ
ไอ้มันคือหยักคักหยักนี่เห็นอยู่ โอ้ย ฮุบอย่างนี้มันแก้บ่พี่ โอ้ย มันหยักสองเทื่อสามเทื่อฮุบ
หมานขนาดเลย สะดุ้งใหญ่นี่ รอบละเป็น 10 โต โอ้โห โอ้ ผมจนเซ เบิ่ง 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 เอา ได้บ่ เอา ได้บ่ ได้บ่ โอ้ เอา เอา โอ้โห ใหญ่มากครับ เบิ่งปลาตองใหญ่ครับ ดูครับ โอ้โห ปลาใหญ่ครับ
โอ้ จนเต็มหมดอันนี้เนาะ โอ้
โอ้ หลุด โอ้ ขาดเลยครับ
ตัวผู้ดุ หลุดเลย
เออ ขาดเลย โอ้ ตัวใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งขาดเลยครับ ทางนู้น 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 โอ้ย หลุดอีก โอ้โห ทางนู้นครับ เมื่อกี้นี้หลุดครับ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันอยู่ไกลฮะ ถ่ายอาจจะมองไม่ทันครับเมื่อกี้ หลุดสองตัวแล้วครับ
หลายตัวใช่ปะ
นี่แหละ มันสิไหลมานี่แหละ ข้างๆ นี่แหละ เมื่อกี้นี่ฮะ ขาดเลยครับ ตอนนี้สะดุ้งซิ่งเขาก็ซ่อมก่อนนะครับ มัดก่อน ใหญ่มากจนขาดนะ ดิ้นทีเดียวขาดเลย เออ ยายแรมครับ ได้ปิ้ง ได้ปิ้ง วันนี้ยังไงก็ได้ปิ้งฮะ รอบละสามตัว สามตัวสี่ตัวก็โอเคแล้วครับ โอ้ ทางนู้น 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 ไปดู ไปดู ผมวิ่งไปไม่ทันครับ ซูมเลยแล้วกันครับ ดู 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 มาแล้วครับ ปลาใหญ่ครับ โอ้โห ตองใหญ่ฮะ โอ้โห ว่าน่าจะประมาณ 3-4 โลได้นะครับ นะครับ ตองใหญ่ครับ ปลาใหญ่เยอะอยู่นะ เล่นไปนะครับ เริ่มงอมแล้วครับ ตอนนี้ปลาใหญ่ครับ เริ่มแตกแล้วครับ จัดการสะดุ้งขาดไปแล้วเมื่อกี้นี้ครับ โอ้โห
เอ้ย ถัดต้องยอทีหลังเราไหม
หมานขนาดเลยสะดุ้งนี่ ซิ่งนี่ สะดุ้งยักษ์
ปีหน้าก็ถัดจะเอานี่แหละเนาะ
รอบละ 10-20 โตเนาะ หมานเป็นหมาน คุณนะ บาทเดียวกับพอปิ้งละ
ได้แล้วลูก
เถื่อละเป็น 20 โต หมานตลอด
เขาย่อมันได้พวกของตัวเองย่อมันว่าเวิร์กสิ โอ้ย
โอ้ ใหญ่อยู่นะ เป็นปลา น่าจะปลาตองนะครับ ประมาณตัวประมาณแขนนะครับ
เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมิได้น้อยใจ ลูกหญิงซอยน้องสิขอ
โอ้ หว่านทีเดียวได้หลายครับ
ปกติขึ้นพิมพ์ค่ะ ส่งต่อก็แล้วกันนะคะ พิเศษ FC ทาง
ลุงปอนมาแก้มา ปอนมา เอาขาวมานะ เอาแก้วเป็ดไปดู
เดี๋ยวไปลองมอง
โอ้ ยายแดงได้แล้ว ได้แล้วครับ สองตัวแล้วครับ สองตัว ตัวเดียว ได้คนละตัว
โอ้ย หลุดซ้ำ <laughs> ได้โตเดียวกันหลุดหนีซ้ำเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้ย